สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลนะฮะ พอตื่นมาก็เจออะไรหรือเปล่านะฮะ เขามุงดูอะไรกันครับผม เราไปดูกันรับชมเลยนะฮะ หลังจากนอนพักนะครับ FC หลังจากนอนพักแล้ว คือยังไง มุงดูอะไรกัน อ๋อ พี่หนูนามา
เปรี้ยว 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 สวัสดีครับ
โอ้ จักรยานสีฟ้า
ใช่ รถใหม่ป้ายแดงเลยนะ
รถใหม่ป้ายแดงเปรี้ยว
ป้ายแดงของเปรี้ยวครับ อ้าว
รถใหม่ป้ายแดงเลยนะ แดง
ป้ายแดง
ใช่ค่ะ
ป้ายแดง
กล่องแดงอยู่ข้างหน้านะ
เอาตะ พ่อ มา มา อันนี้มาให้ค่อย อุ้ย
หนูนาก็กลับมาแล้วนะฮะ
ไปหาพ่อก่อนไปก็
นี่ค่าราคาเท่าไหร่พี่หนูนา
99 ค่ะ
99 เนาะ
ปิดคลิปก่อน ขอบคุณพ่อฟื้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เป็นธุระไปรับหนู
ไปรับเนาะ
รับแม่หนูนากับซื้อรถมาให้เปรี้ยวนะครับ
ไม่ยอมลงรถเลยนะหนู
ไม่ยอมลง
ตั้งแต่มามันไม่ลงเลยไอ้นมเปรี้ยว
นะ
จากมา
ลงแล้วนี่ ลงแล้วนี่
ลงเลยมันก็ขึ้นไปอีก เดี๋ยวคอยดูนะ สักพักเดี๋ยวมันก็ขึ้นไป
จันทนา พิลาวัน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับเลย ใช่ไหมหนูนา
สีฟ้าเลยฮะ FC 99 นะฮะ
เราไม่ได้ไปไลฟ์ที่อื่นเลยนะ
มาแล้วค่ะ หนูนาชอบ ชอบรถแม่
เราไม่ได้ไป
คุณเดือนเพ็ญนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณซ่อมเบิงยูเดอร์ คุณณรงค์ แก้ววงศ์ ขอบคุณค่ะ
อันนี้รถจักรยานไฟฟ้าของเปรี้ยวนะฮะ
ขอบคุณคุณนงนุช คุณแม่นงนุชนะคะ
เปรี้ยวก็นั่งตลอดนะ
คุณจันทนาบอกถึงแล้วครับ ถึงแล้ว
ได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะ เป็นรถ
จันทนาก็ให้หัวใจพลัง
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้าใช่ไหมนี่
นมเปรี้ยวแล้ว
ใช่
ยินดีกับพี่หนูนาด้วยนะคะ
คุณโยงนะครับ
จ๊ะเอ๋
ใจมาสองดวง
จ๊ะเอ๋ มาเปรี้ยว
คุณเพ็ญครับ ให้หัวใจพลังบวกมาสามดวงครับ คุณยายแดงครับ หัวใจพลังบวกมาสามดวง
ขอบคุณค่ะ กดไลค์
เราคลิปฟังแล้วเรามาถ่ายก่อนเพื่อน
ไม่มีใครได้ลงไว้ก่อนนะ มาถึงแล้ว น้องแมงเป็นยังไงบ้าง
มาถึงแล้ว
สบายดีไหม
โอ้ สบายดีครับผม
ค่ะ
วันนี้ครั่นเนื้อครั่นตัวนิดหนึ่ง
ค่ะ ร้อนเหรอ
ใช่ อากาศมันร้อน ใช่
ค่ะ
ไปเที่ยวไหนมาพี่หนูนา
พี่หนูนาไปเที่ยวมาเลเซียมา
อ๋อนะ มีอะไรมาฝากบ้าง
ตอนนี้
เกาหลีนะครับ
ตอนนี้ก็มาแต่ตัวก่อน
มาแต่ตัว
ครับ คุณกิต
ค่ะ
ของฝากมาใช่ไหมหนูนะ
ของฝากเดี๋ยวตามมา
ของฝากเดี๋ยวตามมาเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวของฝากเดี๋ยวตามมา
รัตนานะครับ ให้หัวใจ
มีของฝากเดี๋ยวตามมาของใครบ้าง
คุณการ์ตูน
ของฝากส่วนมากก็จะเป็นของผู้หญิง
ของผู้หญิงเลยนะ เรารอลุ้นกันว่าของใคร
สวยๆ นี่
เออ
ที่เราเห็นใน
ของผู้ชายยังไม่ถึง ยังไม่ได้จัดเท่าไหร่ มีนิดหน่อย
ขับยังครับ ให้ดูหน่อย
ฮะ
ขับเปรี้ยวนะ
ขับพาเปรี้ยวขับรถให้ดูหน่อยเหรอ
หลายเที่ยวแล้วนี่ เปรี้ยวไม่ยอมลงแล้ว เปรี้ยวรู้ตั้งแต่แรกเลยนั่น
คุณประคองก็น้องเปรี้ยวเยี่ยมๆ นะครับผม ขอบคุณครับ
เปรี้ยวจะขึ้นตามแล้วนั่นน่ะ
ให้หัวใจ ส่งสติ๊กเกอร์สู้ๆ มานะครับผม ขอบคุณครับ
เปรี้ยวขึ้นนั่นน่ะ
โน่นโน่น
ขึ้นไม่ได้
โน่นนะคะ ไหนไหนน้องเปรี้ยวจะไปที่ไหนแล้วนั่น นั่งหลายรอบแล้วนั่น จะไปไหนแล้ว
ดึงอันนี้ออกก่อน
ลูกค่อยขี้เหร่จังเลย
ดึงเอานี่ออกก่อน
ลูกค่อยขี้เหร่ทำไมเป็นจุดๆ ไปมอมอะไรมา
อ๋อ เอายางออก ต้องเอายางออกก่อนนะ
โอ้ยยังไม่เอานี่ออกเลย เป็นรถคุณหนูไปได้
ต้องเอาออก ฉีกออกเลย ล้อหลังด้วย
เดี๋ยวดึงหลังออกก่อน
นั่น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 
น้องเปรี้ยวก็โอนอัวนะคะ โอนอัวอยู่กับรถนี่แหละค่ะ มุดหน้ามุดหลังอยู่นี่แหละ
เดินไปหน้า เดินไปหน้าก่อน
ขึ้นผิดคอขึ้นผิดทาง
เดิน
ไปหน้าก่อน ไปหน้าก่อน
ไปหน้าก่อน
ไปหน้าก่อน
เดินไปหน้าหน่อย เอาถุงออก
ไปหน้าก่อนจะถุง
ถุงล้อออก
แม่จันหอมเขารำเสร็จแล้วนะ
รำเสร็จแล้วแล้วเหรอ
เลิกแล้วบอก
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเพลง
อ๋อ เรามัวแต่อยู่นี่
โอ้โห
เขา
เปรี้ยวเห็นเป็นของเล่นเลย
เราไม่ได้ยินเสียงเพลงนะ
ใช่ไหม
จะขึ้นแล้วนะ
ไป เราไป
เสร็จแล้วใช่ไหม
ไอ้น้องถามน้องผู้หญิงคนนี้บอกว่ารำเสร็จแล้ว
เร็วนะฮะ
อ๋อ เจ้าค่ะ
โอ้ น้องเปรี้ยวจะ แม่จะพาไปเที่ยวดู
ไป พาไปนะฮะ ฉลองรถใหม่นะครับ
ก่อนนะ
จักรยานไฟฟ้ามา
เบรกไม่อยู่อีก อ้าว อ้าว งานนี้กู อ้าว
ดีๆ
อ้าว พาน้องเปรี้ยวไป แม่จะไหวไหมเนี่ยเปรี้ยว
ไป ไหว ไหว
น้องเปรี้ยวไปวิ่งเล่นก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ
จ๋า อ๋อ นู่นอยู่ที่อีซี
ฮะ
ว่าที่ไหน
ค่ะ
รำเสร็จแล้วเนาะ
รำเสร็จแล้ว
แล้วไม่ได้ถ่ายเลย
รำเสร็จแล้วนะฮะ FC นะฮะ สบายเลยเปรี้ยว นู่นไปนู่นแล้วนะ FC นะฮะ พี่หนูนาก็พาเปรี้ยวไปเนาะนะครับ มาฉลองได้รถจักรยานไฟฟ้าคันใหม่นะฮะ ดำ กลับมาไหมนะ ลองดู เอ้า ป้าหวัง เห็นป้าหวังไปจำปาดงมาแล้วไม่ใช่เหรอ นะฮะ รอพี่หนูนากลับมาเนาะ เพราะว่าพี่หนูนาพาเปรี้ยวไปตลาดน้อยนะฮะ FC ก็รำเสร็จไปแล้วนะฮะ FC เนาะ ไม่ได้ออกมาเพราะว่ามันคงนอนนะครับ เพราะว่าครั่นเนื้อครั่นตัวนะ FC นะครับ นะฮะ ก็นอนพักนะครับ ก็ดีขึ้นแล้วนะฮะ FC นะ หลังจากนอนไปนะครับ ก็เลยหาสักคลิปก่อนนะฮะ เพื่อที่จะได้คลิปบ้างนะ FC วันนี้ไม่ได้เลยนะครับ อ๋อ นะฮะ พี่หนูนาก็นู่นนะ แต่โค้งกลับมาแล้วนะฮะ FC นี่นะฮะ นู่นนะครับ พี่หนูนาก็ออกตัวอยู่นะฮะ ได้ไหมนะฮะ คันสีฟ้าเลยสวยมาก นี่นะฮะ ก็ยังพะว้าพะวงอยู่นะครับ เพราะว่าเปรี้ยวนะฮะ <laughs> ก็พี่หนูนาก็ยังไม่ค่อยชินนะครับ กับการขับปั่นจักรยานไฟฟ้านะเท่าไหร่นะฮะ มาแล้วนะฮะ นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว แม่นบ่มาแล้ว
มาแล้วจ้า มาแล้ว
นี่นะ FC นะครับ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ แมงทับพลูชาแนลครับ